ละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul อีกเช่นเคยนะ วันนี้อ่าก็อยู่กับกาชา อ่า SAFWY ชุดที่ ห้า ก็เป็นกาชานิยาย ที่บอกเลยว่าโคตรจะตึง โคตรจะดีฮะ กาชานี้ทั้งแรงทั้งมีประโยชน์นะ รายละเอียดก็มาวันที่ สิบ หรือว่าวันนี้นั่นเองถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ เดือน แปด นะ ก็มากัน นานอยู่พอสมควร ตัวร่วมตู้ก็มีอยู่หลายตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวขอดู rate หน่อย rate ก็ปกติครับ สี่จุดห้า มี หลุด rate หนึ่งจุดห้า การันตีทุก step ที่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ครับ หน้าตู้เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะ เดี๋ยวขอดูตัวร่วมตู้ก่อน อันนี้เขาก็มีบอกทุกตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะให้ดูแบบละเอียดแต่ไม่ละเอียดมากอ่ะ ตัวแรกสกิชิมะ ฟูชิโร่ตัวนี้ไร้สังกัดสังหารสแตนลิเทิลเป็นตัวหนึ่งในตัว พี วี พี ที่ค่อนข้างที่จะโหดนะฮะ ค่อนข้างที่จะดี สมัยนี้พอเล่นได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามีตัวที่มาตบเขาแล้ว นั่นก็คือปู่นะฮะ ปกติตัวเนี้ยจะหลบหลีกตัวอื่นอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะว่า ไอสังกัดของเขาอ่ะมันมันไม่เหมือนตัวอื่นไง ตัวอื่นสังกัดมันจะเป็นยมทูตบ้างอะไรบ้างนะ โอเค ก็เป็นหนึ่งในตัว พี วี พี ของสีฟ้านะก็ใครได้มาก็ยังเล่นได้อยู่นะ ไม่ต้องเครียดไป ต่อไปเป็นอ่ากินโจ คูโกะตัวนี้ สาย เอ ที เค ตีปกตินะฮะ มีลิงก์ที่ พอดูได้พอสมควรแล้วก็ เอ่อเล่นง่ายเพราะว่ามีโจมตีซ้ำขณะล้มนะฮะ ก็เป็นตัวที่ตีปกติแรงใช้ได้อยู่ ก็ได้มาก็ไม่ต้องเครียดนะ ตัวนี้ก็เอาเรื่องดีเหมือนกัน ต่อไปคุโรสุจิมายุริครับ ตัวนี้ยมทูตหัวหน้าหน่วยฮะ สังหารเอสปาดาเป็นตัว drop หยาดน้ำตัวหนึ่งนะ เมื่อก่อนก็ใช้ใน drop หยาดน้ำอยู่ปัจจุบันนี้แทบจะไม่ได้ใช้แล้วเนื่องจาก เขา drop หยาดน้ำน้อยพอสมควร drop แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง ปัจจุบันจะมีตัวที่ drop สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวที่มากกว่านั้นนั่นก็คือ drop หยาดน้ำและน้ำหอมและน้ำหอมใหญ่พร้อมกันไปเลย เพราะฉะนั้นไอตัว drop หยาดน้ำ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็แทบจะไม่ได้ใช้เลย ต่อไปครับ ชิซึงิชูเฮตัวนี้เป็นตัวบังไคนะฮะมาจากนิยายโทคินาดะ ตัวนี้บังไคจากในนิยายโทคินาดะนะไม่แน่ใจว่าในเนื้อเรื่องจะเป็นแบบนี้ไหมต้องรอดูกันต่อไปเราจะได้เห็นบังไคของชูเฮไหม อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปอาจจะไม่ได้เห็นนะเพราะว่าเท่าที่อ่านดูในมังงะมันไม่มีฮะ ตัวนี้เคยเก่งนะ เก่งมากด้วย เล่นง่าย เท่จัดๆเลย ปัจจุบันนี้อาจจะแค่พอเล่นได้ ไม่ได้เก่งมาก แต่ก็อยากบอกว่ามันเท่ เท่มากด้วยนะ โดนใจสุดๆสำหรับชูเฮ แล้วก็มี ability โอกาสบล็อกท่าโจมตีสีแดง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่มีท่าโจมตีสีแดงโจมตีเราจะไม่ได้ผลนะฮะ ปัจจุบันนี้ ability แบบนี้จะหายไปแล้วนะ แทบจะไม่เห็น ไม่เห็นเลยฮะ ต่อไปเป็นฮิโคเนะแดง ตัวนี้เป็นลูกน้องของโทคินาดะนะฮะ ไร้สังกัดสังหารยมทูต สาย เอส พี เช่นกัน เป็นตัวที่เจอกับชูเฮตัวข้างบนนั่นแหละ ไฟกันอยู่ในตอนท้ายเรื่องนะฮะ ตัวนี้ก็ปัจจุบันแทบจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่ก็พอเล่นได้นะ ได้มาก็เอาไปเล่นแก้เครียดได้อยู่ ตัวสุดท้ายสังกัดมนุษย์สังหารไร้สังกัดก็พอดูดี ได้อยู่ครับ แต่ปัจจุบันก็แทบจะไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกัน ก็คือ สรุปคร่าวๆเลยสำหรับตู้นี้นะ สามตัวหน้าตู้ครับ สกิชิมะครับ นั่นแหละครับที่ผมว่าโอเค เอ่อเคนโจคูโกะอันนี้ก็พอได้ครับ มายุริก็เริ่มที่จะเกลือละ นะชูเฮผมให้ผ่านเลย เพราะว่าผมอยากได้ ส่วนไอ้สองตัวหลังผมว่าค่อนข้างที่จะไม่ไหวแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสามตัวหน้าตู้กัน ตัวแรกครับโทชิโร่ตัวนี้ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารยมทูตสังหารหน่วยศูนย์ สองสังกัดสอง killer เอส พี แปดร้อยหกสิบแปดเลยเยอะพอสมควรเลยนะฮะ critical ก็สามร้อยหกสิบแปดเยอะเช่นกันไม้ตายติดแข็งครับ ริงลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มี guard effect นะ ความเสียหายถ้าโจมตีแรงบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อการ์ดเต็มนะฮะแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกระดาษเต็มหรือว่ากดใช้ guard effect นะ skill passive ครับหลบฉุกเฉินบวกสองครับ แล้วก็เมื่อเลือดเต็มนะ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลือดเต็ม skill แรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเต็มพลังโจมตีทั้งหมดบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ถือว่าแจ่ม ability ที่มีโอกาสได้ครับขอบเขตแรง ยี่สิบ ครับความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ฮิตไม่ตาย สี่สิบ ครับฮิตแรงบวกแค่หนึ่งแอบเสียใจอยู่นะแต่ว่าเขามีฮิตไม่ตายฮะ แชร์การกันสถานะครับแล้วก็พลังกดวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติก็คือเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติครับ เอส พี เขาจะสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วอยู่นานพอสมควรนะสำหรับ ability นี้ เท่าที่นับดูอยู่ประมาณ แปดเก้า วิได้เลย การเอฟเฟกต์ heal สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะ heal เลือดนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีรู้สึกเท่าที่จำได้เหมือนจะ heal ตอนฟื้นฟูเมื่อเข้า field นะ แล้วก็การเอฟเฟกต์ recharge ก็คืออ่า recharge skill อะ recharge ยังไงลด cool time skill อืม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะฮะ ลดแบบลดแบบทันทีนะ ไม่ใช่ลดแบบ เอ่อค่อยๆลดนะฮะ สิบวิก็ลดไปสามวิประมาณนั้น ตัวนี้ก็แรงอยู่อ่าแล้วเป็นตัวสังเวียนด้วยครับเลเวลหนึ่ง สอง ห้าได้สิบครับ เพิ่มค่า status ทั้งหมดบวกสิบได้รับไอเทมเสริมพลังเมื่อเริ่มเบิกสอง ฮิตถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่งจำนวนครั้งการใช้ถ้าไม่ตายบวกหนึ่ง อืม จัดว่าแจมอยู่ สำหรับโทชิโร่ตัวนี้เน้นไปทางสังเวียนแล้วก็แรงนะฮะ สองสังกัดสองสังหารครับอืมมีการเอฟเฟกต์นะ ยิ่งติดสถานะยิ่งแรงยิ่งเลือดเต็มยิ่งแรงไม้ตายก็แรงจัดๆนะฮะ จัดว่าแจ่ม ต่อไปเป็นโทเซนคานาเมะ โยมาทูตฮอนโรสังหารไร้สังกัดครับสาย เอส พี เอส พี สูง แปดร้อยหกสิบสี่ เลย critical สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไม้ตายติดรุกกินครับรุกกินเป็น ability แบบเอ้ยเป็น สถานะแบบดูดเลือดนะเมื่อศัตรูติดเลือดเราจะเด้งขึ้น ริงลดคุณไทม์ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ passive ไม่ติดแข็ง drop ฉุกเฉินบวกหนึ่งขอบเขตแรง ยี่สิบ ครับ ability ที่มีโอกาสได้นะ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบ ฮิตแรงบวกสองเลยตัวนี้มาแบบแรงเลยนะความเสียหายไม่ตาย สี่สิบ ติดสถานะบวกสองวิทะลุกาด แล้วก็มุดดิน เป็น ability ที่สะดวกสบายครับทั้งทะลุกาดและมุดดินครับ เล่นไปแบบชิวๆ drop หยาดน้ำสีส้ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ drop น้ำหอมเล็กสีส้ม ห้า drop น้ำหอมใหญ่สีส้มบวกห้าครับตัวนี้ drop สามอย่างเลย แจมจัดจัด โอเค ต่อไปครับก็บวกอ่า strong hard ability อ่าบวก ความเสียหายถ้าโจมตีแรงหรือว่า skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมปาร์ตี้สีม่วงนะฮะ ต่อไปก็ทีมปาร์ตี้สีม่วงบวกความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสีม่วงจะเร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีเราอาจจะเคยเห็นตัวนี้ใน raid boss หรือว่าใน ดัน ร่วมต่อสู้ต่างๆนะจะเห็นได้ว่าเขาวิ่งเร็วกว่าตัวอื่นเลยวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเลยบางคนก็ใส่ไอ้ไม้เท้าวิ่งเร็วเข้าไปด้วยพวกก็สนุกกันใหญ่เลย นั่นแหละ ตัวนี้มีประโยชน์ตรง drop สามครับแล้วก็ไม่ได้ drop เล่นๆนะทำมาแรงด้วยนะฮะแบบอ่าฉันไม่ได้มีแค่ประโยชน์นะแต่ฉันแรงด้วยประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าดีโอเคเล่นง่ายเล่นง่ายตรงวิ่งเร็วแล้วก็ช่วยเพื่อนให้แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก นี่ก็ถือว่าแจ๋วครับ ต่อไปเป็นโคมามุระซาจินตัวนี้ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ สังหารไร้สังกัดและสังหารมนุษย์สองสังกัดสองสังหารเลยนะฮะ เอ ที เค แปดร้อยสิบเอ็ด เป็นตัว พี วี พี ที่อยู่ในระดับ top top ตอนนี้นะฮะ โหดจัดๆ โหดแบบจัดๆเลย ไม้ตายติดช็อตและแผลฉกรรจ์ครับ เป็น ability ที่เหมาะมากใน พี วี พี นะ ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครไม่ชอบขี้หน้าเอาไปลิงก์ได้ นะฮะจำนวน passive นะครับ ลดเวลาสถานะ เหน็บชา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ติดช็อตนั่นเอง แล้วก็ไม่ติดลุกกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ แจกสถานะให้เขาแล้วยังไม่ติดสถานะนี้อีก จำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ability ครับ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบ ครับ ฮิตแรงบวกสอง เวลาติดสถานะ ผิดปกติบวกห้าวินาที super armor ครับ ยกเลิกการศัตรู เฉพาะต่อสู้ ทะลวงสถานะไร้เทียมทาน เฉพาะต่อสู้บล็อกการรอดจากความเสียหายถึงตายเมื่อปราบศัตรูได้ ศัตรูมีตายเกิดหรือว่าใส่ลิงก์ตายเกิดมาแต่ถ้าเราใช้โคมามุระตัวนี้ฆ่าเขาได้เขาก็จะไม่เกิดนะฮะ ตายแล้วตายรับไปเลย เมื่อเลือดเหลือครึ่งหลอดนะฮะ เอ่อ จะ ถึกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบ วิแรกครับ เอาไปเลย เบิ้ลฮิตปกติบวกหนึ่ง ก็เท่ากับว่าในช่วง สิบ วิแรกเขาจะมี ฮิต บวกถึง สาม นะฮะ แล้วก็มีความเสียหายปกติอีก ยี่สิบ ก็แรงจัดๆนะ จัดจ้านในย่านนี้ไปเลย สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ โคมามุระ ประโยชน์คือ พี วี พี ล้วนๆครับ ใน ability ไม่มียกเลิกการ์ด เออ มี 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 ใครไม่ชอบ พี วี พี เอาไปเล่นใน หมวด พี วี อี ได้ ฟาร์มทั่วไปได้ เช่นกัน โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาสัก step หนึ่งนะ เปิดให้ดู อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้ใน step แรกนะฮะ ผีเสื้อหนึ่งตัวแบบนี้ กลิ่นฟาร์มเค็มโชยมาแต่ไกลแน่นอนครับ นั่นไงไม่ได้เว้ยเฮ้ย โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ ก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้อง ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ